หัวปีลงกระทะกลิ่นหอมลอยมาให้รักนี่แหละทอดมันของจริง งบน้อยอร่อยพุงพามาชิมเมนูบ้านๆนะครับทอดมันหัวปลีหมูบดทำง่ายอร่อยแน่มาดูวัตถุดิบกันครับ
หัวปลี
ใช้หัวปลีกล้วยน้ำว้านะครับเราหั่นเส้นบางๆนะครับแล้วก็แช่ด้วยน้ำมะนาวหรือน้ำมะขามเปียกวันนี้แช่น้ำมะขามเปียกนะครับไม่ให้เขาค้ำหรือดำนะครับ
หมูบด
200 กรัมครับเครื่องปรุงพร้อมเดี๋ยวเรามาผสมกันก่อนเลยครับใช้ชามใบโตนะครับวันนี้ใช้พริกแกงเผ็ด1ช้อนโต๊ะไข่วันนี้ใช้ไข่เป็ดนะครับ1ฟองใช้ทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดง ตามด้วยน้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ผสมคลุกเคล้าให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ น้ำตาลทราย1ช้อนชาครับ คนคลุกเคล้าให้พริกแกงเขาแตกเลยนะครับ พอได้ที่แล้วก็หมูบดครับ เอาลงมาผสมครับ ก็คลุกเคล้าครับให้ทุกอย่างเข้ากันได้ดีครับ ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะครับวันนี้ใช้5ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยครับ ผสมคลุกเคล้าต่อครับ หัวปีนะครับใส่ลงไปครับ หัวปีแล้วก็จะเทน้ำมะขามเปียกออกนะครับแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีก 1-2 รอบเพื่อไม่ให้เขาเปรี้ยวนะครับ คลุกเคล้าครับ ขยำให้ทุกอย่างเข้ากันครับ ตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยครับ5ใบ เช่นเคยครับขยำคลุกเคล้าให้ทั่วครับ ตอนนี้ก็คลุกเคล้าขยำ เข้าที่แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยครับน้ำมันก็ใช้ปริมาณตามความเหมาะสมครับพอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับก็จะปั้นเป็นก้อนแบนๆนำลงกระทะครับใช้ช้อนหรือว่าใช้มือปั้นอยู่ที่ความสะดวกนะครับ จัดไปเลยครับตอนนี้ น้ำมันเดือดสุดๆเลยครับตอนนี้ ได้แล้วครับเดี๋ยวเราก็ตักขึ้น มาพักให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ทำกินบ้านไหนก็ฟินครับวันนี้งบน้อยอร่อยพุงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ